เพื่อนมปลายตองมีทั้งหมดสี่คนเคยโดดเรียนแหละชอบกิจกรรมเฮ้ยกินต่อกันได้ สวัสดีค่ะ tongtogether เย้ เอางงอะดิทำไมใส่ชุดนี้อ่ะเอาดูดูชุดหน่อย โกงอายุได้ปะ ได้แหละเนาะวันนี้ตองจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ชีวิตมัธยมแบบอารมณ์สาวมอต้นแล้วก็คือตองปัดคิ้วเบาๆเออให้มันได้ลุคเด็กมัธยมเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าข้อที่หนึ่งตองเรียนที่ไหนตองเรียนที่นี่ ตองเรียนที่โรงเรียนปัญญาวรคุณนะเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยเรียนสายวิทย์คณิตด้วยข้อสองชีวิตตองอ่ะมันป๊อปไหมมันฮอตไหมเออมีหนุ่มๆบ้างเปล่า puppy love ชีวิตวัยเด็กอะเนาะมันก็ต้องมีเรื่องรักๆปิ๊งๆกันเป็นธรรมดาเออตองก็เป็นหนึ่งคนที่มีเรื่องรักๆปิ๊งๆแหละทั้งมต้นทั้งมปลายก็มีแบบปะปลายไปเรื่อยๆคุยกันเล่นๆเอออยู่โรงเรียนก็เออมีไปหาเจอหน้ากันบ้าง moment ไปโรงเรียนเช้าเพื่อไปเจอหน้าเขาไปนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ตอนเที่ยงตองชอบไปอยู่ที่ไหนก็จะมีอยู่แค่สองที่ที่หนึ่งก็คือห้องสมุดเพราะว่าเป็นที่ที่เย็นที่สุดในโรงเรียนแล้วเพราะว่าตองไม่ได้เรียนห้อง เอ็ม อี พี หรือว่าห้อง gifted ทำให้ตองไม่มีแอร์จ้ะแปลว่าถ้าขึ้นห้องไปเราจะไปอยู่ห้องที่ไม่มีแอร์ก็จะมีห้องสมุดที่ทำให้เราเนี่ยคลายร้อนได้หรือไม่ก็เออขึ้นห้องเลยไปนั่งตากพัดลมบนห้องเอาข้อที่สี่แต่งหน้าไปเรียนไหมก็บอกเลยว่าไม่แต่งหน้าคิ้วก็โล่งปากก็โล่งหน้าก็สิดผมก็หยิกเหมือนเด็กเนิร์ดคนนึงเลยก็ว่าได้นะตอนนั้นอะข้อห้ารีวิวเพื่อนในกลุ่มตอนนี้ตองใส่ชุดมอต้นตองก็ขอพูดถึงเพื่อนมอต้นก่อนละกันถึงมันจะจำไม่ค่อยได้แต่ว่าตองก็พอจำได้ว่ามอต้นน่ะตองมีเพื่อนอยู่ก็มีแหละแต่ก็พอขึ้นมปลายแล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่กันคนละกลุ่มมต้นก็เป็นเพื่อนที่ทำให้ตองรู้สึกว่าตองเปิดโลกมากเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะตองเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยแล้วพอมารู้จักกับเพื่อนมต้นก็รู้สึกว่าเราอ่ะรู้อะไรมากขึ้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันกว้างกว่าที่เราอยู่โลกมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเป็นเพื่อนที่ลุยนะไปไหนไปกันเหมือนกันแล้วต่อไปจะมารีวิวเพื่อนมปลายงั้นตองขอไปเปลี่ยนชุดเป็นลุคมปลายแล้วกันไปกันเลยกลับมาแล้วรีวิวเพื่อนมปลายกันเพื่อนมปลายตองมีทั้งหมดสี่คนมีออมนิวนะตองจะรีวิวออมก่อนง่ายๆสั้นๆก็คือออมคือคนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตองก็คือตองจะบอกออมแบบแทบทุกเรื่องเลยจริงๆออมจะรู้ว่าตองเป็นคนที่ใส่ยังไงหรือว่ามีบุคลิกยังไงคือออมอ่ะจะรู้หมดทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่ support อยู่เสมอ น้อยมากที่จะด่าส่วนมากจะเป็นการให้กำลังใจกันมากกว่าเออง่ายๆสั้นๆก็คือคนนี้นี่แบบ best friend สุดๆส่วนคนต่อมาไอ้นิวไอ้นิวเนี่ยจะรีวิวยากนิดนึงเพราะว่าแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นคนสุดโต่งเหมือนกันถ้าสุดโต่งก็คือสุดโต่งแต่ถ้าเงียบก็คือเงียบไปเลยคนสุดท้ายไอ้นัทเป็นอีกคนที่รู้ว่าตองเป็นคนยังไงแล้วนัทจะเป็นคนที่ด่าตองซะส่วนมากแบบเหมือนมันรู้ว่าเออเราเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าเราเอาเข้าข้างหรือว่าเราเอาใจช่วยตองมันก็จะถลายไปไอ้นัทก็จะเป็นคนด่าเออเป็นคนสร้าง passion ทำให้เราฮึดขึ้นมาแบบนี้ข้อต่อไปข้อหกเคยโดดเรียนไหมหรือว่าเคยโดดกิจกรรมอะไรต่างๆไหมจำไม่ได้ว่าเคยโดดเรียนไหมอ่ะน่าจะเคยโดดเรียนแหละแล้วก็ส่วนเรื่องโดดกิจกรรมเนี่ยจำไม่ได้ว่าเคยโดดกิจกรรมได้ไหมแต่จำได้ว่าเคยวางแผนกับเพื่อนว่าเออเนี่ยเราจะไม่ไปทำกิจกรรมนี้ด้วยกันนะขึ้นไปแอบอยู่ห้องสักพักห้าทีถัดไปเออเราลงไปทำกิจกรรมด้วยกันทั้งสี่คนเลยต่อไปตองเป็นเด็กกิจกรรมหรือว่าตองเป็นเด็กเรียนกิจกรรมไม่เอาจ้ะส่วนมากจะเรียนมากกว่าแต่ถามว่าเป็นเด็กเรียนไหมก็คือไม่ใช่เด็กเรียนแต่ว่าเลือกเรื่องเรียนมากกว่าแต่ถามว่าชอบอะไรคือชอบกิจกรรมแต่ขี้เกียจทำกิจกรรมก็เลยเอองั้นเรียนดีกว่าจบชอบใส่กระโปรงยาวหรือกระโปรงสั้นไม่ชอบกระโปรงสั้นเกินแล้วก็ไม่ชอบยาวเกินชอบมันอยู่ประมาณเข่าเหนือเข่าก็รู้สึกเก่งๆและเท่าแข้งก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันยาวไปปะวะก็ขอรู้สึกชอบแบบกลางๆแล้วกันเนาะตองชอบทำอะไรตอนอยู่โรงเรียนที่สุดชอบนั่งเมาส์ชอบนั่งคุยกับเพื่อนรู้สึกว่าอะไรที่พอมันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วมันเมาแล้วมันเมาได้สนุกมันเมาได้ยาวมันแบบแต่ละคนก็มีเรื่องคุยเป็นของตัวเองแล้วก็มานั่งเมากันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่มีความสุขที่สุดชอบที่สุดข้อสุดท้ายนะอาหารโปรดอาหารโปรดของตองตอนที่อยู่มัธยมก็คือข้าวไข่ระเบิดก็คือมันจะเป็นไข่ดาวแล้วก็มีไส้กรอกอะน้ำมันจะเป็นสีแดงๆเขาเรียกว่ากันว่าไข่ระเบิดคือตองกินบ่อยมากแบบเช้าเที่ยงอะตองก็กินต่อกันได้ตองรู้สึกว่าตองชอบมากตอนนั้นอะข้าวจานละยี่สิบบาทเองทุกคนแต่ตอนนี้เท่าไหร่ตองก็ไม่รู้เหมือนกันก็ประมาณนี้แหละ คิว แอนด์ เอ ชีวิตมัธยมของตองเนาะฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยจะเป็น คิว แอนด์ เอ ชีวิตมหาลัยอย่าลืมไปดูนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตองด้วยนะขอบคุณค่ะ